การไม่ตัดสินใจเลยคือสิ่งที่แย่ที่สุด ตัดสินใจผิดพลาดย่อมดีกว่าการไม่ตัดสินใจ เวลาพูดถึง general tough decision หรือว่าการตัดสินใจที่มันยุ่งยากเนี่ยนะ มันอาจต้องมีสัก 3-4 วิธีที่จะช่วยให้เราตัดสินใจให้มันง่ายขึ้น หรือมีหลักการมากขึ้นนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ หนึ่งใน 4 อย่างที่พี่ใช้ประจำตัวนะเวลาตัดสินใจเรื่องยากๆก็คือ 1 ใช้หลักคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยเราเป็น engineer เนาะอะไรๆแล้วก็เป็นคณิตศาสตร์แต่คณิตศาสตร์มันดีอย่างหนึ่งคือมันมีเหตุผลมันมีหลักการ แล้วมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ใช่กับอารมณ์นะครับการใช้คณิตศาสตร์ตัดสินใจอย่างเช่นในอดีตมีครั้งหนึ่งตอนที่พี่ไปเป็น hr manager ใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นบริษัทมันก็ขาดทุนอ่ะเนาะมันก็ขาดทุนสาหัสสากรรจ์นะครับเราก็จะทำไงดีบังเอิญเรานึกได้ว่าเราเรียนวิชา financial ratio analysis มา เราเรียนวิชาสถิติมาเราก็เลยมองว่าถ้าเราเอาสองอย่างนี้มาประมวลร่วมกันเนี่ยมันน่าจะ synergy และให้เกิดความรู้ใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ที่เราอาจจะมองผ่านข้อมูลพวกนั้นได้ ก็เลยไปขอผู้จัดการฝ่ายบัญชีบอกว่าผมขอ profit loss statement กับ balance sheet 30 เดือนย้อนหลังได้ไหม ถามว่าทำไมต้อง 30 เดือน เพราะเราเรียนสถิติมาตอนเรียนวิศวะเขาบอกว่าข้อมูลอย่างน้อยต้องมี 30 ขึ้นไปถึงจะเป็น normal distribution แล้วเราถึงจะใช้ descriptive ได้ แล้ว profit loss statement กับ balance sheet เราเรียน financial ratio analysis มาตอนปริญญาโทเราก็เลยสองอย่างนี้มารวมกัน ปรากฏว่าสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าสต็อกยอดขายและภาระดอกเบี้ย เราสามารถทำอะไรกับมันบางอย่างได้ ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีสต็อกอยู่ประมาณ 42 ล้าน นะครับเราก็มียอดขายอยู่ระดับหนึ่งเรามีภาระดอกเบี้ยอยู่ 8 ล้าน คำถามคือ จะทำยังไงให้ภาระดอกเบี้ยลด จะทำให้สต็อกมันอยู่ในจุดที่มันโอเค และยอดขายไม่มีปัญหา เราก็เลยเอายอดขายกับสต็อกไปกำหนดค่า R square หรือ correlation เพื่อจะดูว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรคำตอบก็คือว่ายอดขายกับสต็อกมันสัมพันธ์อยู่ที่ประมาณ 60% แล้วเราก็เอาสต็อกกับดอกเบี้ย นะครับตอนนั้นเรามีสต็อก 42 ล้านภาระดอกเบี้ย 8 ล้าน ไปคำนวณค่า R square หรือที่เรียกว่าหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ตัวนี้มันมีค่า R square อยู่ที่ประมาณ 0.5 หรือ 50% นั่นแปลว่าภาระดอกเบี้ย 8 ล้านบาทต่อปีกับสต็อก 42 ล้านบาทเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอยู่ประมาณ 50%มีความสัมพันธ์กันใกล้เคียง 50% แล้วก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า ถ้าเราลดสต็อกลงมา ภาระดอกเบี้ย 8 ล้าน อาจจะเหลือ 4 ล้านได้ ถ้าเราบริหารสต็อกดีๆคำถามถัดไปเราจะต้องสต็อกเท่าไหร่ล่ะที่จะทำให้ยอดขายไม่มีปัญหา เราก็ทำยังไงล่ะ เราก็เอา linear regression analysis เข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดว่าต่อไปสต็อก 42 ล้านเนี่ยนะ เราจะต้อง control ให้อยู่ไม่ต่ำกว่า 18 และไม่ควรเกิน 25 ซึ่งจะทำให้ยอดขายไม่มีผล แต่ 2 อย่างนี้น่าจะทำให้ดอกเบี้ยภาระจาก 8 ล้านต่อปี เหลือ 4 ล้านต่อปีได้ ถามว่า รู้ไหม ตอนนั้นเราไม่รู้นะ แต่ว่าเจ้านายพี่ฝรั่งบอกว่า no choice แล้วตอนนี้ ทำก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ ไม่ทำมันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น ซึ่งเราก็บอกว่าถ้าสิ่งนี้มันใช้ไม่ได้ แปลว่าคนที่เรียนสถิติมาทั่วโลกก็น่าจะใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ไง บอกว่าปีถัดไป เราก็ control สต็อกอยู่ที่ 18.5 ไม่เกิน 25 ล้าน ยอดขายก็ไม่มีผล ยอดขายก็เท่าเดิม แต่ภาระดอกเบี้ยมันลดเหลือ 4 ล้านจริงๆนะ ทำให้คณิตศาสตร์มัน support ไง ซึ่งตัวนี้แหละคือการเอาคณิตศาสตร์มาช่วยในการตัดสินใจอย่างหนึ่ง หรือ 2 จะใช้ตรงนี้แบบนึงก็คือบางครั้งเรามีโปรเจกต์2โปรเจกต์เนาะที่เราจะรู้ว่า เราจะตัดสินใจเลือกโปรเจกต์ A หรือโปรเจกต์ B ดีเนี่ยเราก็สามารถใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยได้ ช่วยยังไงก็คือ 1 เรามี criteria ในการตัดสินใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็มีช่องแรกเป็นอะไรไหมเป็น weight เป็นน้ำหนักว่าหัวข้อ 1 2 3 4 5 เราให้น้ำหนักเท่าไหร่ อย่างเช่นมี 10 ข้อเราให้ข้อนี้ 5% ข้อนี้ 15% ข้อนี้ 20% รวมแล้วต้องไม่เกิน 100% นั่นคือช่องที่ 1 แล้วช่องถัดไปเราให้เรื่องของคะแนน 1 ถึง 5 แปลว่าข้อนี้น้ำหนักเท่านี้แต่คะแนนเราให้ 5 คูณออกมาแล้วเป็นผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วเอารวมกันมาหารก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งโปรเจกต์ที่ 2ทำเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเอาคะแนน2คะแนนนี้มาเทียบกันว่าคะแนนตัวไหนมากกว่ากันแปลว่าโปรเจกต์นั้นน่าสนใจมากกว่า นี่ก็เป็นคณิตศาสตร์ช่วยในการตัดสินใจได้อย่างหนึ่งครับ อันที่2ก็คือเราใช้ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ บางครั้งเราอาจจะรู้ไงแต่ว่าเราไม่แน่ใจบางอย่างเนี่ยเรารู้แต่รู้ไม่หมดแต่ถ้าได้ผู้เชี่ยวชาญสัก 2-3 คนช่วยเราวิเคราะห์เนี่ย เรื่องสำคัญเนี่ยสำคัญมากนะอย่างตัวพี่เองเนี่ยใช้เรื่องนี้มากเลยในการตัดสินใจครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือตอนที่แม่ป่วยหนักมากนะครับ หมอที่ดูแลแม่ประจำเนี่ยบังเอิญว่าเขาไปต่างประเทศกระทันหันแล้วแม่ก็ป่วยกระทันหันเข้าโรงพยาบาลก็เลยมีหมอเข้ามา in charge ให้หมอแนะนำว่าต้องตัดสินใจอย่างนี้นะเราก็ลังเลนะพี่เนี่ยโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอ2คนคนหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนรัก เป็นหมอเหมือนกันนะครับ แล้วก็เล่าทั้งหมดให้เขาฟังว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ หมอคนนี้พูดอย่างนี้ second opinion ของ you คิดว่ายังไง เขาก็ตอบว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเขาพูดถูกแล้ว เราก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็โทรหาหมออีกคนนึงที่เป็นหมอรุ่นพี่นะครับที่สนิทกันเพราะว่าเขาก็คงพูดความจริงกับเราโดยไม่ต้องเกรงใจเขาก็บอกว่าเขาก็เหมือนหมอสองคนแรกเห็นด้วยเลยว่ามันคงไม่มีทางอื่นแล้วต้องตัดสินใจแบบนี้เท่านั้น ก็กลายเป็น second third opinion เห็นเหมือนกันหมดมันทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันไม่น่าจะผิดพลาดแล้วนี่คือเวลาที่เกิดเรื่องสำคัญเราอาจจะต้องถามคนที่เชี่ยวชาญที่มีความรู้จริงๆลึกๆจริงๆตรงนั้นว่ามันจะต้องเป็นยังไงทำให้โอกาสพลาดเราน้อยมากครับ คือตัวพี่เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากนะ แต่เวลาเรื่องสำคัญนี่นะส่วนตัวพี่อะเวลาพี่จะเปลี่ยนงานนะทั้งที่ตัวเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเรา make decision ได้แต่เวลาที่พี่จะเปลี่ยนงานสำคัญอะพี่จะโทรถามเพื่อนรักสัก 2-3 คนนะเพราะว่าบางมุมมองที่เรามีความมั่นใจเกินไปเนี่ยเราอาจจะพลาดก็ได้แล้วเพื่อนก็จะบอกเฮ้ย rethink ไหม think twice ไหมมุมนี้คิดหรือยัง นั่นคือข้อที่3ที่พี่ใช้เวลาพี่ตัดสินใจเรื่องสำคัญแล้วเกิดความลังเลขึ้นมาไม่แน่ใจโทรหาเพื่อนรักเลยครับเพราะว่าเพื่อนรักหนึ่งเขาจะพูดความจริง เพราะถ้าเราโทรหาคนที่ไม่ใช่เพื่อนรักเราบางทีเขาอาจจะเกรงใจเราธุระไม่ใช่ ตอบไปให้มันสบายใจแล้วกัน <laughs> ถูกไหมผิดพลาดมาเราก็ไม่เกี่ยวไงงั้นเราต้องโทรหาเพื่อนรักของเราเราต้องบอกเลยว่าเฮ้ย อัดเต็มที่เลยนะแย่คือแย่ตัดสินใจห่วยคือบอกมาเลยนะแล้วก็สอนเราเลยว่าต้องเป็นยังไง ก็จะถามเพื่อนประมาณ2คนที่เป็นเพื่อนรักแล้วเพื่อนรักจะบอกว่าเออว่ะโอเคว่ะแต่มุมนี้มองได้ยังก็เติมเข้าไปไม่โอเคว่ะกูว่าคิดใหม่เหอะอะไรเงี้ยเราก็จะทำให้เรากลับมา think twice ไงนั่นคือข้อที่3ที่พี่ใช้เพื่อนรักในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นมีน้องคนนึงที่เคยสอนเขาที่เป็นเซลล์ที่พี่จะชอบเรียกเขาเป็นลูกศิษย์รักนะเขาเก่งนะเขาตัดสินใจได้แต่บางครั้งเขาไม่มั่นใจเขาโทรมาถามเราถามว่าเอ้าหนูก็เก่งแล้วนี่ที่หนูตัดสินใจมาเนี่ยมันถูกอยู่แล้ว 100% ไม่เห็นต้องมาถามพี่แล้วหนูเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ เขาพูดไงรู้ไหม หนูก็มั่นใจค่ะแต่หนูต้องการพี่อีก 100% ให้หนูรู้ว่า 200% นะพี่ 100% หนู 100% แปลว่าอันเนี้ยฟันธง ชัดเจนแน่นอน แต่ไม่ถามเรามันก็ 100% อยู่แล้วไงแต่เขาต้องการ 200% นั่นคือเขาเรียกว่าถามคนสนิทที่พูดความจริงนะครับนี่คือวิธีการที่3ที่พี่ใช้ในการตัดสินใจเรื่องยากๆ เดี๋ยวนี้บางเรื่องพี่ก็ถามลูกพี่นะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่ทำคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีพี่ก็ถามลูกพี่นะ เนี่ยป้าทำอย่างนี้นะลูกหนูคิดว่ามัน work ไหมโอ้ยวัยรุ่นเขาไม่ดูแบบนี้แล้วป้าไม่ work หรอกช่องเนี้ยไอ้นี่ไม่ work หรอกก็ feedback กลับมาในมุมของเด็กวัยรุ่นไงเพราะว่าเราคิดว่ามันใช่แต่ว่าในมุมเขาก็บอกว่าไม่นะป้ามันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางทีบอกว่า น้องนายลูกป้าตัดสินใจว่าเดี๋ยวป้าจะลองทำอย่างนี้ดีไหมไม่ได้ผลหรอกป้าเชื่อเหอะเสียเงินเปล่าอะไรเงี้ยลงโฆษณาตรงนี้มันไม่ work นะเขาไม่ดูกันแล้วเด็กรุ่นสมัยนี้เขาไปดูตรงนั้นกันทำให้เราฉุกคิดไงถูกไหมแต่เราคิดว่าเราถูกไงจากประสบการณ์เก่าของเรามันอาจจะเป็น old fashion ไปแล้วก็ได้นะ เหมือนเด็กสมัยนี้เขาจะคิดคนละแบบกับเรานะเพราะฉะนั้นบางทีประสบการณ์เก่าของเราอาจจะใช้ในยุคใหม่นี้ไม่ได้นะกับเด็กรุ่นใหม่ประสบการณ์เก่าของเราอาจจะพูดกับคนรุ่นเก่ารุ่นเดียวกันรู้เรื่องแต่พอพูดกับเด็กรุ่นใหม่ก็บอกว่ามันเชยไปแล้วมันล้าสมัยไปแล้วซึ่งบางทีก็จริงนะแต่บางทีมันก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของเด็กด้วยมันเราต้องแยกให้ดีแต่ถามเหอะไม่มีอะไรเสียหรอก ถ้าสมมุติว่าเราทำ1แล้วนะ คณิตศาสตร์แล้วก็ยังไม่มั่นใจ2ถามผู้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้อย่างเช่นเราไม่ได้เป็นหมอเราเป็นวิศวะเราก็ถามหมอหรือว่า3สิ่งนั้นเรารู้เราตัดสินใจได้แต่เราต้องการถามอีกคนนึงเพื่อจะให้ความมั่นใจจาก 100% เป็น 200% ถ้าได้3อย่างนี้แล้วเรายังลังเลนะสุดท้ายเลยครับแนะนำ ใช้สัญชาตญาณ เพราะว่าสัญชาตญาณของเราจะไม่ตัดสินใจอะไรก็ตามที่ทำให้เราเดือดร้อน แล้วสัญชาตญาณจริงๆนะครับไม่ใช่การเดานะ สำหรับพี่สัญชาตญาณมันคือทุกอย่างที่หลอมรวมตั้งแต่เกิดจนถึงวินาทีนั้นตกผลึกเป็นความคิดของเรา แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ตอบให้เราทำ ถ้าดูผิวเผินมันเหมือนกับว่าสัญชาตญาณคือทำไปตามอำเภอใจทำไปตามจินตนาการทำไปตามความรู้สึกแต่ไม่ใช่หรอกก่อนที่จะออกมาเป็นสัญชาตญาณแล้วออกมาเป็นสิ่งที่เขาช่วยเราตัดสินใจลึกๆข้างในเนี่ยมันคือ ความรู้ตั้งแต่เกิดจนถึงวินาทีนั้นรวมมาเป็น concept ที่ตกผลึกแล้วก็บอกเราว่าทำอย่างนี้สิ แต่มันมี background อยู่ข้างหลังเสมอเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณคือสิ่งที่ดีนะครับและสัญชาตญาณของเราไม่ทำร้ายเราแน่นอน เชื่อเถอะ การตัดสินใจผิดพลาด ย่อมดีกว่าการไม่ตัดสินใจถามว่าทำไมเพราะการไม่ตัดสินใจมันคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันมีแค่ถูกกับผิด ยังมีโอกาส 50-50 แต่ถ้าไม่ตัดสินใจคือศูนย์เลยเพราะทุกอย่างยังเป็นปัญหาเหมือนเดิม ถ้าเราไม่ตัดสินใจไม่ได้แปลว่าปัญหามันหายไปตามกาลเวลานะ ที่บอกว่าให้กาลเวลาเยียวยานะมันไม่เสมอไปนะมันไม่ใช่ทุกเรื่องนะ เหมือนปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าไม่ตัดสินใจมันก็อยู่ตรงนั้นผ่านไปปีนึงก็อยู่ตรงนั้นแต่ตัดสินใจพรุ่งนี้ถูกแก้จบไม่ถูกก็คือผิดพลาดเสียหาย จริงๆแล้ว Tough Decision ที่พี่บอกมาทั้ง4แบบนี้นะมันไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้กับตำแหน่งผู้บริหารเลยก็ได้มันใช้ได้กับทุกตำแหน่งนะมันเป็นอะไรเบสิกที่มนุษย์เอาไปใช้ได้นะเพียงแต่ว่า อย่างแรกเนี่ยจะยากหน่อยนึงเพราะมันเป็นคณิตศาสตร์ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้แบบนี้เพราะว่ามันต้องอาจจะต้องมีองค์ความรู้ระดับหนึ่งถูกไหม แล้วก็เขารู้สึกว่า มันยุ่งยาก อย่างที่สองเนี่ยคนใช้บ่อยเยอะนะ ถามผู้เชี่ยวชาญ อย่างที่สามถามเพื่อนรักที่บางทีเขาอาจจะตะกิดตะขวงใจนะครับว่าจะถามเพื่อนรักดีเป็นเพื่อนรักดีส่วนอย่างที่4สัญชาตญาณเนี่ยคนใช้บ่อยอย่างใน Facebook พี่เนี่ยพอลงคอนเทนต์นี้ลงไปเนี่ย FC หลายคนจะบอกเลยว่า2กับ4 2กับ4แปลว่า2กับ4ส่วนใหญ่จะใช้ไง มีคำถามมีข้อสงสัยสามารถติดต่อพี่วิศาลได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ